สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบกับบ่าวยะออนทัวร์ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามากินนะครับ มื้อนี้ได้เมนูเผ็ดๆ แซ่บๆ พี่น้องครับ เมนูหยังพี่น้องมาเบิ่งครับ ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ครกใหญ่อลังการคือเก่าครับ นี่ แบกใส่พี่น้อง แบกใส่ ตบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ มา อ่ะพี่น้อง อ้าย โอ้โห ตำหอยแครงนะครับวันนี้ โอ้โห น้ำพี่น้อง อ๋อ ตำหอยแครงพี่น้อง ใส่เส้นนำครับ มาครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ เทใส่จานเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ โอ้โห จัดจาน นี่ นี่พี่น้อง แซ่บๆ โอ้ย มาพี่น้อง ลงมือครับผม ซ้อนนะพี่น้อง บ่ใส่มือนะครับ บ่าวยะตำเผ็ดแฮงพี่น้อง มื้อนี้ตำเผ็ดแฮง นี่นะครับ ตำหอยแครงพี่น้อง ใส่เส้นมะละกอหน่อยๆ พี่น้อง โอ้ย หอยแครง บ่าวยะลวกสุกพอดีคำพี่น้อง บ่ได้ลวกสุกแฮง บ่ได้ลวกดิบนะพี่น้องนะ เลือดกำลังข้นๆ นะครับ แซ่บพี่น้อง เผ็ด เผ็ดดี กินคำแรกก็เผ็ดแล้ว ผักเครื่องเคียงพี่น้อง ผักกาดพี่น้อง บักเขือ ผักชี บักแตง ครบครัน ไปจัดการ ข้าวเหนียวพี่น้องมื้อนี้ ปั้นใหญ่ๆ เลย ข้าวเหนียวต้องจ้ำสิ โอ้โห ข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะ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  ป๊าด ตำหลายครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ บ่าวยะตำหลายครับพี่น้องมื้อนี้ ตำเพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับ ผักกาด อย่าใส่มือนำเลยพี่น้อง ทั้งซ้อนทั้งมือครับ เนาะ เผ็ด หอยพี่น้อง หอยแครง แซ่บ แซ่บ พาพี่พาน้องเฮากิน ว้าว โอ้ แตง เส้นบักหุ่งกับน้ำซดแซ่บๆ โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าหาคนมานั่งกินนำพี่น้อง อันนี้ทีมงานเพิ่นบ่กินครับ ถามแล้ว เนาะ ว้า โอ้ พี่น้อง เผ็ด เผ็ด ตาแดงเบิด หอยลวกพอดี พอดีนี่หวาน ซดน้ำบ่ได้เลย เผ็ดแฮง เนาะ เนาะ เส้นบักหุ่ง มาครับพี่น้องครับ มา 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 มาพี่น้อง นี่ อ่ะ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง ไป ครับ น้ำก็แซ่บพี่น้อง ข้าวจ้ำ บักแตง เบิ่ง ข้าวจ้ำ ครับ เนาะ คำใหญ่ ผักชี มีสุผักครับ โอเคครับพี่น้องครับ บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่พาน้องเฮานะครับ กินตำหอยแครงพี่น้อง เผ็ด สู้จนเบิดแล้วพี่น้อง เอา บ่มีทีมงานกินนำ มื้อวันข้างหน้าพี่น้อง มื้อข้างหน้า เดี๋ยวหาคนมานั่งกินนำพี่น้อง แซ่บๆ นะครับ ฝากพี่ๆ น้องๆ นะครับ ฝากดันคลิปบ่าวยะนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวยะส่ำนี้เลยพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ขอบคุณหลายๆ สบายดี สวัสดีครับ